สวัสดีค่ะ วิดีโอที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นวิดีโอของสำนักงานเขตหลักสี่ ซึ่งเราได้จัดทำโครงการศูนย์การเรียนรู้เกษตรออนไลน์นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยีทางการเกษตร และเพื่อการพัฒนาการให้บริการไปสู่การบริการที่ดีที่สุดนะคะ วิดีโอทั้งหมดของเราจะมีทั้งหมด สี่ ชุด ซึ่งเราจะทยอยโพสต์ลงในเว็บไซต์ YouTube ทรูปลูกปัญญา วิชาการ ดอท คอม และเว็บบอร์ดของสำนักงานเขตหลักสี่นะคะ การที่จะรับชมวิดีโอในชุดนี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราต้องขอเชิญชวนให้ผู้เข้ารับชมทุกท่านร่วมทำแบบสอบถามกับเรานะคะ จะได้ทดสอบความรู้เบื้องต้นที่ท่านได้รับจากการชมวิดีโอ ขอเชิญรับชมได้ในบัดนี้ค่ะ
ค่ะ หัวข้อต่อไปนี้นะคะเราจะนะคะอธิบายในเรื่องของการทำนะคะปุ๋ยใบไม้ปุ๋ยหมักจากใบไม้ปรับโครงสร้างดินนะคะวัสดุอุปกรณ์นะคะมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยก็คือมีถังพลาสติกนะคะอย่างที่เห็นนี้นะคะถังถังพลาสติกก็เจาะรูนะคะเจาะรูด้านล่างก่อนนะคะด้านล่างหันด้านล่างมานิดนึงนะคะเป็นแบบนี้นะคะ นอกจากด้านล่างแล้วนะประโยชน์ก็คือตรงนี้ก็คือเพื่อที่จะให้น้ำระบายนะคะน้ำไม่ขังนะคะนอกจากนั้นก็คือต้องเจาะด้านข้างด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ระบายอากาศนะคะเพื่อให้ระบายอากาศเป็นรูเล็กๆแบบนี้นะคะรูใหญ่ๆมากนะคะประมาณสักเท่าหัวตะปูเพราะว่าถ้าเกิดใหญ่มากเดี๋ยวแมลงเข้าไปไข่ได้นะคะอ่าตอนนี้หลังจากนั้นปุ๊บหลังจากที่เราเจาะรูเสร็จปุ๊บนะคะอ่าต่อไปเราก็ใช้กิ่งไม้เล็กๆอย่างที่เห็นนี้นะคะเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะคะใส่นะคะใส่ในถังพลาสติกให้สูงสักสิบเซนนะคะให้สูงสักสิบเซนใส่ลงไปเลยนะคะอย่างที่เห็นนี้ นะคะ นะคะหลังจากที่เราใส่กิ่งไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันดับต่อไปเราก็ใส่ใบไม้แห้งลงไปประมาณครึ่งถังนะคะ เอาใบไม้ในถังนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือใบไม้แห้งนะคะ สาเหตุที่เรานำใบไม้แห้งมาใส่นะคะก็เพื่อเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่ในใบไม้แห้งนะคะเวลาเราเทเศษอาหารจุลินทรีย์ที่อยู่ในใบไม้แห้งก็จะออกมาย่อยสลายพวกเศษอาหารทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ หลังจากที่เราใส่ใบไม้แห้งเสร็จปุ๊บนะคะ เศษข้าวเศษแกงที่กินเหลือนะคะอย่าทิ้งนะคะมันมีประโยชน์มากนะคะเราก็นำมาหมักปนกับใบไม้แห้งนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่นะคะใส่ลงไปเนี่ยต้องคลุกนะคะห้ามเดินจากไปนะคะต้องคลุกก่อนนะคะอ่ะใส่ลงไปเลยนะคะเศษข้าวเศษแกงเศษผักเศษผลไม้ที่เหลือนะคะอย่าทิ้งนะคะพอใส่ปุ๊บก็คลุกนะคะคลุกคลุกคลุกใช้ข้อมือเนี่ยคลุกแบบนี้เลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ อ่าตอนนี้ความชื้นไม่เหมาะสมนะคะความชื้นไม่เหมาะสมเราก็ใช้น้ำนะคะน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยนะคะน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ย ลดเพื่อพรมพรมเพิ่มความชื้นนะคะจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักก็จะนะคะไปย่อยช่วยย่อยพวกเศษอาหารนะคะทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็พวกวัสดุอะไรต่างๆก็จะย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะอันนี้ก็ลดพรมๆก็พอนะคะความชื้นก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องชื้นมากอ่ะโอเคนะคะพอนะคะประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็ใช้นะคะฝาถังปิดไว้แบบนี้นะคะ ฝาถังปิดปิดนะปิดปิดแบบนี้นะ อ่าแล้วก็หาของหนักๆมาทับไว้นะคะ อ่าของหนักๆหนักๆทับไว้กันปลิวนะคะตอนนี้วันรุ่งขึ้นนะคะวันรุ่งขึ้นเศษข้าวเศษแกงเหลือนะคะเราก็เปิดฝาถังออกแล้วก็นำเศษข้าวเศษแกงเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็คลุกนะคะสามารถทิ้งได้ทุกวันนะคะจนเต็มถังนะคะในส่วนของเศษอาหารถ้าดูเยอะไปเราก็ไปหาใบไม้มาเติมนะคะสรุปอย่างใดก็ตามนะต้องให้ในส่วนของใบไม้มากกว่าเศษอาหารนะคะเราสามารถทิ้งได้ทุกวันทุกวันทุกวันจนมันเต็มถังพอเต็มถังปุ๊บนะคะเราก็ปิดฝาถังไว้นะคะปิดฝาถังถังไว้นับตั้งแต่วันปิดฝาถังเป็นวันที่หนึ่งนะคะนับไปอีกหนึ่งถึงสองเดือนนะคะหนึ่งถึงสองเดือนก็ตัวนี้ก็กลายเป็นปุ๋ยใบไม้ปุ๋ยหมักจากใบไม้ปรับโครงสร้างดินได้เลยนะคะทั้งที่มีปัญหาในเกี่ยวกับเรื่องดินนะคะดินเป็นกรดดินเป็นด่างดินดานดินกะทินะดินลูกรังอะไรต่างๆนะคะดินที่มีสภาพที่แย่มากๆนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยหมักตัวนี้หนึ่งส่วนนะคะกับดินอีกหนึ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ทำการปลูกพืชได้เลยนะคะประโยชน์ก็คือนะคะปุ๋ยใบไม้ตัวนี้ก็คือจะทำให้ดินนั้นดีขึ้น ดินร่วนซุยนะคะรากพืชสามารถแผ่ขยายแล้วก็หาอาหารได้ดีนะคะแล้วก็เหมือนเป็นการเติมธาตุอาหารให้กับดินนะคะทำให้ดินดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์นะคะตอนนี้วิธีการใช้ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าดินมันแย่มากก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยหมายความว่าปุ๋ยหมักใบไม้ตัวนี้หนึ่งส่วนกับดินหนึ่งส่วนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันหรือถ้าดินบอกว่าแค่ปานกลางมันแย่ระดับปานกลางก็ใช้ปุ๋ยหมักใบไม้ตัวนี้นะคะหนึ่งส่วนกับดินสามส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็ทำการปลูกพืชได้เลยนะคะหรือเป็นดินที่ไม่มีปัญหานะคะดินที่แบบดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องใส่ปุ๋ยหมักตัวนี้ด้วยแต่ใส่แบบน้อยๆใส่บางๆก็คือประมาณสักหนึ่งถึงสองกำมือต่อหนึ่งตารางเมตรนะคะดินตรงนั้นก็จะดีอยู่ตลอดเลยนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของปุ๋ยใบไม้นะคะกำจัดเศษขยะด้วยแล้วก็สามารถใช้นำมาปรับโครงสร้างดินได้ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของเรานะคะ ถ้าท่านได้รับชมวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยต้องการจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่เว็บบอร์ดของสำนักงานเขตหลักสี่ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ และเราขอเชิญชวนให้ท่านร่วมทำแบบทดสอบกับเรา ลิงก์ของแบบทดสอบจะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าท่านชมวิดีโอฉบับนี้แล้วถูกใจท่านก็ไม่ต้องกดไลค์ให้เรานะคะ แต่เราขอเชิญชวนให้ท่านทำแบบทดสอบ เพื่อแสดงความคิดเห็นของท่าน ความคิดเห็นของท่านทุกคนจะเป็นสิ่งมีค่าในการพัฒนางานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำกรุงเทพให้เป็นสีเขียวกันดีกว่า ปลูกต้นรักต้นศรัทธาเติบโตสูงใหญ่ ปลูกพืชพันธุ์ให้สดเขียวคืนลมหายใจ